เลียมเพิ่งประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นต่อไปกลับเป็นจุดเริ่มต้นของฝันร้าย เห็นเขาโบกมือรถก็หยุดลง ใครจะรู้ว่ารถจะพุ่งลงไปข้างล่าง เลียมคิดว่าเป็นคนขับใหม่ จึงรีบวิ่งไปตรวจสอบ ใครจะรู้ว่าเมื่อเปิดประตูรถกลับเห็นผู้หญิงในรถที่มีตาขาวโพลน เหมือนกับศพที่ตายมานาน เลียมรีบตรวจสอบว่าเธอยังมีชีวิตอยู่หรือไม่ ฝ่ายตรงข้ามแน่นอนว่าได้สิ้นใจไปแล้ว แม้ว่าสิ่งต่างๆ จะดูแปลกประหลาด แต่เลียมไม่มีเวลามาคิดมาก เขาจึงโทรแจ้งตำรวจ เล่าเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้น แต่เมื่อตำรวจถามชื่อเขา เลียมเพิ่งรู้ตัว เขาลืมชื่อของตัวเองไปแล้ว อุบัติเหตุรถยนต์เมื่อกี้ทำให้เขาสูญเสียความทรงจำ เลียมหยิบกระเป๋าสตางค์ออกมา ตรวจสอบบัตรประชาชนจึงรู้ว่าชื่อของเขาคือเลียม ในขณะนั้นมีบางอย่างตกลงมาชนรถของผู้หญิง เลียมรู้สึกอยากรู้อยากเห็นจึงเข้าไปดู ใครจะรู้ว่าเป็นอีกาตาขาวโพลน เลียมตกใจจึงรีบวิ่งหนี แต่เมื่อวิ่งไปถึงร้านค้าใกล้ๆ เห็นว่าทุกคนในร้านก็ประสบปัญหาแบบเดียวกัน ไม่ใช่แค่ทุกคนที่หมดสติ อาการยังเหมือนกันทุกประการ เลียมยังคิดว่าเป็นไวรัสที่ติดเชื้อใน